ขอเชิญพี่ปันด้วยค่ะ
โอเคอ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะที่ North America นะครับ แล้วก็ที่เมืองไทยด้วยนะครับ ก็เอ่อ ก็ฝากนะครับหกเรื่องแล้วกันนะครับเอ่ออันนี้ก็มาจากพี่บุ้งเนาะ ก็คือเป็นหกเรื่องท้าทายนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจ โอเคไหมครับก็คือถ้าเราผ่านหกเรื่องนี้ได้เนี่ยเราก็เป็นเพชรได้ โอเคไหมครับอ่ะพวกเรายังตื่นเต้นอยู่ไหมนะครับ อ่านะครับ ก่อนจะไปนอนนะครับ เดี๋ยวฝากหกเรื่องนี้นิดนึงแล้วกันนะครับ มีเรื่องอะไรบ้างเนาะเรื่องที่หนึ่งนะครับก็คือ การคิดว่าตัวเองไม่เก่งพอที่เราจะสำเร็จ อ่านะครับ นี่มีใครเป็นแบบนี้ไหมนะครับ ในช่วงเริ่มต้นผมก็เป็นนะ คือหกเรื่องนี้ผมก็เป็นอยู่หลายเรื่องเลยทีเดียวในเรื่องนี้ผมก็เป็นนะ เพราะว่าตอนที่ผมเริ่มต้นเนี่ย ผมก็รู้ว่าเออธุรกิจอเมดี แต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่าถูกไหมนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็รู้สึกว่า โอกาสอื่นเนี่ย คือต่อให้เก่งพอก็เปลี่ยนชีวิตไม่ได้ นึกออกไหมคือเราพอเรารู้ว่าเราต้องการชีวิตที่เราต้องการแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อเราก็ได้คำตอบว่าเออมันต้องสำเร็จในธุรกิจแอมเวย์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งเราต้องทำคือ เราต้องตั้งข้อสังเกตว่าคนที่สำเร็จเนี่ยเขามีอะไรที่เหมือนกัน นะครับ คนสำเร็จเนี่ยจะทำเหมือนกันอยู่สามเรื่องก็คือทำถึง นะครับ ก็คือทำมากพอนะครับ โดยไม่ต้องสนใจว่า เขาจะสมัครไหมนะครับเขาจะเข้าคอร์สไหมจะใช้สินค้าไหมนะครับ ต้องทำให้มากพอก่อน นะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเวลาทำไม่ได้ผลเนี่ยมักจะทำไม่ถึง ส่วนใหญ่ทำไม่สำเร็จเนี่ยมักจะทำไม่ถึง คือติดตั้งแต่ข้อแรก เรื่องที่สองก็คือ หลังจากทำถึงแล้วเนี่ยก็คือทำอีก โอเคไหมครับทำอีกหมายความว่า Diamond ส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับมี upline ที่หลับไป นะครับแม้กระทั่ง upline บอลใช่ไหมสองอาทิตย์นะครับ upline ผมสี่เดือนอ่ะพอกันนะครับได้แพรมาคนละอันนะบอลนะ นะครับ คือเพชรส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยมี upline ที่หลับนะครับ แต่คนหลับอ่ะยังมี downline เป็นเพชรได้เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพวกเราเนี่ยนะครับถ้าเอาแบบ logic ง่ายๆเลยนะ ถ้าเรายังอยู่อ่ะแล้วยังคงทำงานพื้นฐานเนี่ยเราเจออยู่แล้ว เราเจอผู้นำอยู่แล้วถูกไหมนะครับ แล้วก็ทำอันที่สามก็คือทำนาน โอเคไหมคนสำเร็จจะทำเหมือนกันอยู่สามเรื่องก็คือทำถึงทำอีกแล้วก็ทำนานทำยังไงให้เราเก่งนะครับ เราก็ต้องอยู่ในที่ที่ทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจที่จะพยายามเนาะแล้วก็มีความกล้าหาญที่จะพัฒนาตัวเอง โอเคไหมนะครับ เรื่องที่สองนะครับก็คือ สิ่งที่คนใหม่มักจะติดนะในช่วงเริ่มต้นก็คือมักจะรอพร้อมก่อน นะครับ ก็คือรอได้เงินก่อนค่อยอยากทำนะครับ รอมีเงินค่อยมาบัตบิยอนนะครับ รอมี downline ก่อนค่อยมางานนะครับ รอมีคน active ค่อยทำงานพื้นฐานอย่างเงี้ย ซึ่ง ในความเป็นจริงเนี่ยมันต้องตรงกันข้าม มันต้องทำก่อนมันถึงจะได้เงินถูกปะ มันต้องมาก่อนถึงจะมี downline มา มันต้อง ทำงานพื้นฐานก่อนถึงจะมีคน active ถูกไหมครับ มันต้องไม่ท้อก่อน มันถึงจะมีคนที่ทำจริงๆ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ารอพร้อมนะครับ คือคนทั่วไปเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเออต้องพร้อมก่อนแล้วค่อยทำนะครับ แต่คนสำเร็จจะรู้ว่าต้องทำก่อนถึงจะพร้อมนะครับ ข้อที่สามก็คือกลัวความล้มเหลว นะครับ วันนี้อยากจะให้เราลองถามตัวเราเองสามข้อโอเคป่ะนะครับมีใครบ้างที่แบบรู้สึกแบบ กลัวคำปฏิเสธกลัวความล้มเหลวเนาะอยากให้เราถามตัวเองสามข้อนะที่เป็นคำถามที่ทำให้เราเข้าใจว่า เฮ้ยเราก็เป็นคนที่สุดยอดมากๆเลยโอเคไหม คำถามที่หนึ่งก็คือ เรารู้สึกอยากขอบคุณอะไรตัวเองบ้าง โอเคไหมครับคือเอาง่ายๆถ้าเราตอบข้อนี้ได้เนี่ยถ้าเรานึกออกนะ แปลว่าเราก็เป็นคนที่ยอดเยี่ยมแล้วนะครับ คือคุณจะถึงเป้าหมายไม่ถึงเป้าหมายไม่เป็นไรนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดนะคืออยากจะบอกพวกเราว่าเออคนที่เขาคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับไม่ถึงไม่ได้ถึงเป้าหมายตลอดเวลาแต่เป็นคนที่ เห็นคุณค่าในตัวเองอะ นึกออกปะเห็นคุณค่าของสิ่งที่ที่ตนทำที่ผ่านมาโอเคไหมแล้วเขาก็ไปต่อได้ เรื่องแรกนะอยากขอบคุณอะไรตัวเองบ้าง สองนะครับ การเรียนรู้ที่สำคัญที่สุดที่ผ่านมา หรือปีบัญชีที่ผ่านมาก็ได้คือเรื่องอะไร โอเคไหมนะครับแล้วก็สามนะครับเราภาคภูมิใจอะไรมากที่สุด ถ้าเราตอบคำถามสามข้อนี้ได้นะเป็นคำถามเกี่ยวกับตัวเรานะ แปลว่าเราเป็นคนที่สุดยอดนะครับแล้วก็ข้อที่สี่นะครับสิ่งที่คนใหม่มักจะติดนะครับก็คือไม่ยอมเปลี่ยนแปลง โอเคไหมครับเนาะอ่ะมีใครในห้องนี้ ใช้มือถือ เมื่อสิบปีที่แล้วบ้างหมายถึงว่ารุ่นที่ใช้อยู่เนี่ยใช้มาแล้วสิบปีมีไหม ถ้ามีพิมพ์หนึ่งมาหน่อยนะครับ มีใครใช้เพจเจอร์ไหม เพจเจอร์คืออะไรนะครับหลายคนเกิดไม่ทันถูกไหมนะครับ แม้กระทั่งซอฟต์แวร์ใน iPhone เนี่ยเรายังต้องอัปเดตตลอดเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คือทุกครั้งที่เราเปลี่ยนเนี่ย เราอาจจะมีความกังวลบ้างนะแต่หลังจากที่เราเปลี่ยนนะเราจะมีความสุขมากขึ้นเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงให้ปีบัญชีนี้เป็นปีที่เราเปลี่ยนแปลงนะครับข้อที่ห้านะครับอยากให้ทุกคนเห็นด้วยก่อนแล้วค่อยเริ่มต้น โอเคไหมครับแล้วก็ข้อที่หกนะครับเรื่องสุดท้ายก็คือผัดวันประกันพรุ่ง นะครับคืออยากจะฝากพวกเราว่า นี่คือเทศกาลของการทำ frontline โอเคไหมครับแอมเวย์เนี่ยนะครับมันง่ายหรือยากมันอยู่ที่ว่าเราทำกับใครนะบางครั้งเนี่ยเราอยู่ในสถานการณ์หลายคนมีองค์กรแล้วแต่อยู่ในสถานการณ์ที่แบบ อื่นๆมึนๆ <laughs> เชื่อผมนะครับ ใครไม่นัดเรานัด ถ้าเขานัดหมายถึงถ้า downline เรานัดเนี่ยเราไม่นัดก็โตนึกออกไหมครับถ้า เรานัด downline ไม่นัด ก็โต โอเคไหมครับ ถ้าเรานัด downline นัดก็โตมากๆโอเคไหม แต่ถ้าไม่มีใครนัดแล้วเรายังคงนัดนะเราก็ยังคงโต ประเด็นคือถ้าเราไม่นัดและ downline ไม่นัดเนี่ยอันนี้คือไม่โตทั้งคู่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ทำเพิ่มโอเคไหมข้อหกอะไรนะจดไม่ทันนะครับ ผัดวันประกันพรุ่งนะครับข้อห้าคืออยากให้ทุกคนเห็นด้วยก่อนแล้วค่อยเริ่มต้น นะครับโอเคข้อหกก็คืออย่าผัดวันประกันพรุ่ง เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ทำเพิ่มอ่ะคือมันก็แค่นั้นเองอ่ะมันแค่การทำ frontline แม้กระทั่งการแก้สายลึกหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็คือการทำ frontline ครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับก็เราทุกคนก็สุดยอดมากๆนะครับเราก็อยู่กันมานานเนาะเราก็แน่นอนเราก็ต้องมีความอยากสำเร็จถูกไหมเราถึงอยู่ในห้องนี้ถูกไหมครับ เราก็ต้องอยากจะมีชีวิตที่ดีอ่ะเราก็รักครอบครัวเราถูกไหมครับเราก็อยากจะให้อนาคตที่ดีกับลูกนั่นแปลว่าเราเป็นคนที่สุดยอดมากๆแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อยู่ในบรรยากาศแบบนี้ที่ทำให้เรามีความเชื่อตลอดจนเราประสบความสำเร็จเนาะแล้วก็งาน Buzz Beyond นะทุกคนนะครับเมื่อเช้าก็เพิ่งไปส่งพาราดีมานะครับ ก็ เพิ่งกลับมาจาก Buzz Beyond ออสเตรเลีย นะครับเนี่ยแล้วก็ไป Buzz Beyond อเมริกาอีกแล้วนะครับ คืออยากจะบอกพวกเราเลยนะว่าแบบเฮ้ยสู้ไปด้วยกันเถอะ จริงนะครับสำเร็จไปด้วยกันนะครับก็ เอ เจ็ดสิบ เนี้ยนะครับก็หวังว่าทั้งห้องนี้นะครับจะไปดิสนีย์แลนด์กับพวกเราหลายคนบอก ยู แอล เอ ใกล้อยู่แล้ว <laughs> เฮ้ยมันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันนะครับมันไปกับพวกเรามันมันมันกว่ามันมันกว่าโอเคป่ะนะครับก็ เอ เจ็ดสิบ เนี้ยนะครับพาลูกๆเรานะครับพาครอบครัวเราไปฉลอง ที่เวกัสนะครับแล้วก็ไปเที่ยวอเมริกาไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์กันโอเคไหมสี่ปีเปลี่ยนชีวิตไปเลย นะครับใครทำงานในร้านนะครับสี่ปีเนี้ย ไม่ต้องสี่ปีเลยปีสองปีก็ออกได้แล้วเอาตรง ถูกไหม ใช้ชีวิตที่เราฝันดีกว่า โอเคไหมครับแล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกันเนาะก็สู้ๆนะครับแล้วเจอกันในทุกๆงานนะครับสวัสดีครับ